ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ
วันวานที่พากเพียร สู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ พุทธศักราช 2567 คุณครูกองสินธุ์ ศรีชัยชนะ สกุลเดิมเพชรศรี เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2507 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 263 หมู่ 1 ตำบลเซิม อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2520 จบระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2525 จบระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2529 จบระดับชั้นปริญญาตรี วิทยาลัยครูสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ วันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2530 รับราชการครูที่โรงเรียนบ้านเซิม จังหวัดหนองคาย จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 37 ปี ประวัติการครองรักครองเรือน สมรสกับร้อยตำรวจเอกสัมพันธ์ ศรีชัยชนะ อาชีพข้าราชการตำรวจ ปัจจุบันเกษียณอายุราชการ มีบุตรธิดา 3 คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ 100,000 ครูดีจากคุรุสภา คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางกองสินศรีชัยชนะ นอกจากที่บ้านแล้ว ก็มีโรงเรียนบ้านเซิมที่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ที่อยู่มา 37 ปี เพราะตลอดเวลาอายุราชการตั้งแต่บรรจุจนถึง ปัจจุบันเกษียณอายุราชการก็ยังอยู่ที่โรงเรียนบ้านเซิม สอนรุ่นต่อรุ่นตั้งแต่รุ่นยายจนตอนนี้ถึงรุ่นหลานแล้ว พอถึงวันที่ต้องพักจากการเป็นสมาชิกของบ้านหลังที่สองก็รู้สึกใจหาย แต่ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านรองผู้อำนวยการ ขอบใจลูกๆน้องๆที่อยู่ในรั้วเหลืองเขียว ที่ให้การช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง ขอขอบคุณจากใจจริง ขอขอบคุณค่ะ
ขอลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืน